อ่ะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในเรื่องของปัญหายาเสพติดกันต่อครับคุณผู้ชม ตามนโยบายการป้องกันสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ชายแดน ซิลซอฟเซฟนะครับและของรัฐบาลและการนโยบายปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติด No Drug No Dealer นะครับให้เปิดปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดอย่างเข้มข้นครับ นายชูศักดิ์โรยิ่งครับผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยพันตำรวจเอก อัศดินสมศรีครับรองผู้บังคับการสถานีตำรวจภูธรจังหวัดสกลนคร พันตำรวจเอกคณิตกินศรีสุข รองผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสอง พันเอกศิวดลยาค่ายพ พบบกควบคุมที่หนึ่งกกลสุรศักดิ์มนตรี พันตำรวจเอกบุตรยาสิงกิ่งครับผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสาม และการหน่วยงานฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ได้ร่วมกันแถลงข่าวจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งเบิดหกรายพร้อมของอาของกลางนะครับยาไอน้ำหนักห้าร้อยกิโลกรัมและการตรวจยึดทรัพย์สินหลายรายการมูลค่ารวมกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทในพื้นที่ของอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม จากการสืบนะครับทราบว่ามีกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดรำเลียงยาเสพติดจากพื้นที่อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมแล้วก็นำไปพักไว้ในพื้นที่ของจังหวัดสกลนครก่อนสิส่งผ่านไปยังพื้นที่ตอนในของประเทศเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มจึงได้มีการวางกำลังสุ่มบริเวณรอบบ้านต้องสงสัยและการแสดงตนขอตรวจค้นจากการตรวจสอบเบื้องต้นก็พบว่าเป็นยาไอซ์ครับบรรจุอยู่ในกระสอบปุ๋ยจำนวนสิบเอ็ดกระสอบผลการตรวจนับพบยาไอซ์นี่น้ำหนักรวมกว่าห้าร้อยกิโลกรัมจากหน้าที่จึงแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับจึงขอแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือว่ายาไอซ์นั่นเองโดยมีการไว้เพื่อจำหน่ายอันเป็นการกระทำเพื่อการค้าก็ให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชนและเหตุให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐหรือความปลอดภัยของประชาชนโดยฝ่าฝืนต่อกฎหมายและส่งพนักงานนะครับสอบสวนสภ.บ้านแพงจังหวัดนครพนมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ